คลิปนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เร่งรีบในการทำ ไอ ดี นั่นเองเนาะโอเคเกิดจากอะไรก่อนเนื่องจากโอเคอันนี้ให้ดูก่อน มีคนมาถามในไลน์เรียกว่าไลน์กลุ่มที่ผมมีไว้อยู่แล้วอะเนาะมาถามหาข้อมูลเกมกันนะแล้วก็ประมาณว่าวันหนึ่งกดเพชร <laughs> กดเพชรแบบ ผมปวดหัวเลยเอางี้ก่อนผมเข้าใจเขาว่าการเร่งรีบในการปั่น ไอ ดี ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และผมไม่ได้บอกว่าสูตรไหนผิดสูตรไหนถูกผมแค่จะมาบอกในคลิปนี้ว่าถ้าเป็นผมจะปั่นยังไงโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะถือว่าเป็นแนวทางถ้าใครอยากทำตามทำได้เนาะส่วนถ้าใครไม่ชอบตามสะดวกเลยไม่มีปัญหากันแค่เป็นการแนะนำชอบไม่ชอบอีกเรื่องมาเดี๋ยวไล่อย่างแรกนะครับคือจริงๆเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเข้าใจอยู่แล้วถ้าตามผมมาผมจะเน้นแบบตัวละครสองกับสามดาวซึ่งแน่นอนผมก็ยังต่อเหมือนเดิมไปสองกับสามดาวดังนั้นเนี่ยในการที่มือใหม่เล่นหรืออะไรเงี้ยคนใหม่เล่นนะครับโดยการกดตรงเนี้ยให้ได้กล่องอ่ะหีบถามจริงๆหีบได้อะไร อ่าหีบได้อะไรอ่ะอันนี้เรามาวงเล็บกันก่อนเราต้องเอาให้ดูนะครับเพราะว่า จะได้เข้าใจตรงกันนะทีนี้เรามาดูหีบครับมันจะมีตัวละครอย่างนี้สี่ดาวสามดาวซึ่งเป็นสี่ดาวที่เราแลกได้อยู่แล้วถูกปะเนี่ยมันจะให้ตัวละครพวกนี้ ในการเปิดกล่องแล้วก็จะได้ตรงนี้ กับตรงนี้แน่นอนครับเรียกว่าเป็นเศษอันเนี้ยไอ้สองอันเนี้ยเอาเอามาต่อยอดได้แต่อันเนี้ยมันสุ่มใช่ไหมแล้วทีนี้รางวัลหีบครับก็จะเป็นตัวละครสองดาวสามดาวตามที่แจ้งแล้วก็ได้ของพวกนี้ว่ากันไปโอเคนะแล้วปัญหาต่อมาที่ผมจะต้องการจะบอกคือ เพื่อนๆต้องการปั่น ไอ ดี คำว่าปั่น ไอ ดี ส่วนใหญ่น่าจะมองตรงไปในภาพเดียวกันหนึ่งทำ Overboost สองทำซับครับซึ่งมันมาคู่กันแล้วทีเนี้ยเราจะต้องเน้นก่อนว่า อย่างที่บอกไปว่ามันมีสองสูตรในการปั่นเนาะส่วนใหญ่ผมปั่นแนวสองกับสามดาวก่อน อันนี้คือที่ผมเล่นนะครับสองกับสามดาวก่อนแต่บางคนเอาสี่ดาวคือปั่นพวกนี้ไปก่อนซึ่งอันนี้เจ้าของ ไอ ดี เก่าเขาทำไว้นะครับ ปั่นไปเลยก็ได้แต่ Overboost ไม่มีกับสองเน้น Overboost ไม่เน้นซับกับสามอันนี้อีกทางเรื่องนึงนะอีกทางเรื่องนึงซึ่งจะเป็นแนวแบบ เอาตัวละครอย่างเงี้ย อัพ boost สามแม่งเลยคือเน้นแต่ตัวพวกเนี้ยอ่า overboost ไม่เยอะกูเน้นซับมันมีสามทางนะเอาใหม่ฟังกันดีๆนะ สูตรของผมคือเน้นตัวสองกับสามดาวอันนี้ทางแรกซึ่งข้อดีของมันเพื่อนๆจะได้ซับทุกสีหนึ่งร้อยหกสิบสี่โดยประมาณถ้าเต็มทุกตัวนะครับแล้วก็ถ้าเล่นสีขาวกับสีดำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้า อ่าซับอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับแต่ถ้าหากทางที่สองคือเล่นอัพแต่สีดาวพวกนี้เอาแบบเจ็ดแท็กจะเป็นเอ่อพารามิเซียเนาะหรือเป็นแนวโซออนอะไรเงี้ยเลือกเอาเน้นสี่ดาวอย่างเงี้ยแล้วอัพแม่งแค่นี้เลย ปัญหาของอันเนี้ยมันจะติดตรงที่ทรัพยากรเรื่องเงินคุณจะไม่พอครับโอเคยังมันติดเรื่องเงินแต่ทำได้ไหมทำได้ครับเติม challenge เลยครับทุกๆสี่เดือนได้หนึ่งสีเติมทุกเติมทั้งปีอ่ะ ทั้งปีอ่ะคุณได้ซับหนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้คือทำทุกสีนะ ยกเว้นว่าคุณจะเน้นไปสีใดสีหนึ่ง อันนั้นเป็นอีกกรณีหนึ่งเนาะแต่ส่วนใหญ่น่าจะทำเหมือนกันหมดคือเน้นทุกสี เอา หนึ่งร้อยหกสิบ ทุกสีก่อน โอเคป่ะ overboost ไม่ต้องพูดครับ ไม่มี แต่สิ่งที่ได้คือ sup ตรงนี้หนึ่งร้อยหกสิบ ทุกสี ถ้าสีขาวสีดำ sup อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะต่ำกว่าสูตรของผมนะครับ และทรัพยากรใช้เยอะกว่า เติมเงินด้วย สูตรผมไม่เติมนะครับ แต่หนึ่งปีถึงปีครึ่ง แต่ถ้าเติมก็เร่งหน่อยก็หกเดือน ถ้าเร่งถ้าเร่งนะครับอ่ะทีนี้ไอ้สูตรสุดท้ายตามที่แจ้งย้ำอีกหนึ่งทีกันพลาดนะครับ อัพแต่ตัวละครพวกนี้แนวสี่ดาวเท่านั้น เอายันสุด boost สามแม่งเลย overboost จะได้อยู่ที่ประมาณสักเอ่อโอ้ยแต่แต่มันนานอ่ะ อันนี้คือต้องเติมทุก challenge ด้วยนะ ไม่งั้นเศษสามตรงนี้คุณจะมีไม่พอ โอเคยัง และคุณต้องเอาตัวละครเหล่านี้ลงไปเล่นด้วย ที่คุณจะเอามามาเป็น sup อ่ะนะ เอาลงไปเล่นด้วยครับ เพื่อเก็บเศษตรงนี้ก็คือระยะเวลา สิบ เดือนหรือ หนึ่ง ปีเหมือนกัน แต่อาจจะได้แค่แบบ ครึ่งสี <laughs> เข้าใจคำว่าครึ่งสีป่ะ เพราะว่าคือมันติดเรื่องโคล่าไม่พอ มันติดในส่วนของทรัพยากรตรงนี้ไม่พอ เติมทุก challenge ด้วยอะไรอย่างนั้นนะครับ เหตุผลมันอย่างนี้ก่อน คือเนื่องจากว่าไอเศษสามตรงนี้มันใช้อ่ะอยู่ที่ประมาณเอ่อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ร้อยเอ้ยห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันใช้อยู่ห้าร้อยห้าสิบต่อตัว แล้วการเติม challenge มันได้แค่เจ็ดแปดร้อยดังนั้นเนี่ย มันไม่พอโคล่าก็ไม่พอครับอ่ะคุณดูโคล่าตรงนี้มันติดตรงนี้ครับผ่านตู้สิบถึงรอบได้อยู่แค่หนึ่งหมื่น ดังนั้นหมายความว่าหนึ่งปีอ่ะคุณอัพตรงนี้ได้แค่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้นเอง ผมเลยบอกว่ามันได้แค่ครึ่งสีอ่ะที่เหลือเพื่อนๆก็ไปเลือกเอาว่าจะเอาแนวไหนหนึ่ง สองหรือสามไปเลือกเอาแต่สูตรของผมคือง่ายที่สุดเติมน้อยที่สุดถ้าเร่งหน่อยก็หกเดือนหกเดือนเติมประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะครับส่วนถ้าแบบอยากเติมเพิ่มเร่งกว่านั้นก็คือแนะนำว่าให้เติมในส่วนของรัดสามสิบตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อเติมตัวละครที่จะเป็น sup เช่นสมมุติคุณจะเอา sup เจ็ดแท็กเนาะยกตัวอย่างละเฮ้ยลูฟี่ตัวนี้มาละตัวหนึ่ง หรือเฮ้ยสีขาวโซโลเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีแลกแม่งเลยนั่นแหละครับเราเติมเพื่อแลกครับเราเติมเพื่อแลกตัวละคร legend นั่นเองครับเพราะถ้าไม่เติมแลกไม่ได้ครับและต้องแลกทุกวัน ย้ำนะย้ำแต่แลกไล่สีทีละตัวเช่นตอนนี้เอ้ยสีอื่นมันอาจจะ sup ร้อยหกสิบได้ง่ายเนาะเฮ้ยเรามาทำสีขาวดีกว่าโซโลไหมตัวนึงคาคุอีกตัวนึงมันก็จะทำให้สีขาวของคุณอะ sup ไปได้ดีกว่าคนอื่น โอเคยังเช่นสมมุติถ้าหากเราเทียบว่า ตัวละคร เอาผมยกยกตัวอย่างนี้ดีกว่า อืบอ่ะขอเป็นตัวละครนิกะแล้วกัน ตัวเนี้ยนิกะหนึ่งตัวถ้า boost สามสมมุติ boost สามมันจะเทียบเท่ากับตัวละคร boost สองสีขาวในการเป็น sup ดังนั้นเนี่ยสีขาวอัพสีขาวคุ้มที่สุด แต่ประเด็นคือสีขาวอัพขาว sup มันยังไม่มีครบสิบตัวนั่นเองครับ มันเลยมีปัญหาไง ดังนั้นถ้าใครอยากเล่นสีขาวกับดำแบบเน้นๆ ผมอยากแนะนำว่าควรอัพไอ้พวกเนี้ยให้ boost สามให้เยอะที่สุด สุดท้ายมันก็กลับมาสู่ผมไง เพราะว่าถ้าตัวละคร boost สามเยอะ ผมก็เลยบอกว่าคุณได้ sup หนึ่งร้อยห้าสิบห้าสำหรับขาวและดำไง เพราะว่ามันจะต่างกับ sup หนึ่งร้อยหกสิบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เยอะครับ มันไม่ได้เยอะ ดังนั้นน่ะเล่นอย่างนั้นไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคต เพราะอนาคตคุณต้องไปอัพไอ้พวกเนี้ย boost สามอ่ะ มันนาน ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า หนึ่ง ปี สามถึงสี่ ตัวเท่านั้น ยกเว้นคุณจะเติมทุกแบบทุกตะกร้า <laughs> ทุกตะกร้าอ่ะโอเค ถือว่ายกตัวอย่างแล้วกันนะ คือผมรู้ครับ แต่ผมไม่ทำ ทุกตะกร้าเป็นยังไงอ่ะทุกตะกร้าเป็นอย่างนี้ครับ เช่นสมมุติว่าตู้สามร้อยเงี้ย และมันการันตีตัวละครประมาณเนี้ย เอาทุกตู้ มันเหมาะกับคนแบบนั้น ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะเติม เช่นอย่างตู้อย่างเงี้ย เติมทุกตู้สามร้อยบาท เติมทุกตู้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ร้อยหนึ่งเติมทุกตู้เพื่อเอาโคล่าครับ ชัดเจนยัง เติมเพื่อเอาโคล่า เพราะถ้าโคล่าไม่มีคุณอัพ boost สามขั้นสองไม่ได้นะครับ สำหรับสายเติมเลยโอเคยัดเศษให้ boost สามอันนั้นได้ แต่ boost สามขั้นสองไม่ได้นะ เพราะขาดโคล่านี่ไง ชัดเจนยัง โคล่าเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับ เพราะถ้าไม่มีอัพต่อไม่ได้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ในการอธิบายว่าการปั่น ไอ ดี ขอทำกันแบบนั้น ผมเลยย้อนอีกทีว่าการที่คุณเอาเพชรไปเสียตรงเนี้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเคยัง เพราะเราไม่รู้ว่าเอ่อตอนที่เล่นเนี่ยมันจะได้อะไรในเนี้ย มันเป็นการสุ่มโดยที่เราไม่รู้เลย มันอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่เราต้องการเลยก็ด้วยซ้ำอ่ะ มันไม่ได้เลย ยกเว้นแต่ว่า เฮ้ย กูเติมเพื่อไต่แรงแต่ก็ไม่เกี่ยวอีก เพราะว่าในการไต่แรงตรงเนี้ย มันก็ไม่ได้ใช้ ถูกป่ะ การไต่แรงตรงเนี้ยเพื่ออะไร อ่ะ ไต่แรงเพื่ออะไร เอ่อ เดี๋ยวนะนะ คะแนนลีกป่าวะ จำไม่ได้แล้ว ผมไม่ได้ดูนาน เนี่ยมันมีรางวัลอันดับเนี่ยมาอันดับหนึ่งได้ ถ้าไต่เพื่อเอาเพชรอันนั้นเข้าใจ แต่ถ้าคุณคิดที่จะไต่หรือเสียเพชรตรงเนี้ยเพื่อให้ ไอ ดี มันไปเร็วขึ้น แอดแอดผิดนะครับ อันนั้นไม่เกี่ยวเนาะ โอเค ผมว่าคลิปนี้น่าจะเคลียร์ในคำตอบนะครับว่าสำหรับปั่น ไอ ดี เป็นยังไง หวังว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับ อันนี้บอกคร่าวๆเนาะ อาจจะไม่ละเอียดมาก